การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีคนแคระเจ็ดตน อาศัยอยู่ในกระท่อมเล็กๆ กลางป่าใหญ่ พวกเขาใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย แต่ละวันหมดไปกับการขุดแร่ธาตุในเหมือง ยกเว้นคนแคระตนหนึ่ง ชื่อบลิงกี้ บลิงกี้ไม่ชอบขุดเหมือง เขาเบื่องานที่ซ้ำซากจำเจ และมักจะบ่นว่าอยากมีชีวิตที่ดีกว่านี้ เฮ้อ เมื่อไหร่เราจะมีรองเท้าหนังดีๆ ใส่เหมือนคนอื่นเขานะ บลิงกี้ถอนหายใจทุกครั้งที่มองรองเท้าเก่าๆ ขาดๆของตัวเอง วันหนึ่ง บลิงกี้ตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เขาเริ่มฝึกเย็บหนังทีละเล็กทีละน้อย จากเศษหนังที่คนอื่นๆทิ้งไว้ ตอนแรกก็ผิดผิดถูกถูกๆ เข็มทิ่มนิ้วจนเลือดซิบ แต่บลิงกี้ไม่ยอมแพ้ เขาฝึกฝนอย่างหนักทุกวันหลังเลิกงาน เพื่อนคนแคระต่างหัวเราะเยาะเย้ย ฮ่าฮ่าฮ่าบลิงกี้เอ้ย ฝีมือแค่นี้ ชาติไหนจะได้ใส่รองเท้าสวยๆ บลิงกี้ได้ยินก็เสียใจ แต่เขาก็ไม่ได้ท้อแท้ เขายิ่งตั้งใจฝึกฝนมากขึ้นไปอีก เขาเชื่อมั่นว่าความพยายามจะไม่สูญเปล่า เวลาผ่านไปหลายเดือน ในที่สุด บลิงกี้ก็เย็บรองเท้าหนังคู่แรกของตัวเองได้สำเร็จ แม้มันจะไม่สวยงามสมบูรณ์แบบ แต่บลิงกี้ภูมิใจในรองเท้าคู่นี้มาก เพราะมันเกิดจากหยาดเหงื่อแรงกายและความตั้งใจจริงของเขา เมื่อคนแคระคนอื่นๆ เห็นรองเท้าของบลิงกี้ พวกเขาต่างก็ประหลาดใจ พวกเขาไม่คิดว่าบลิงกี้จะทำได้ ว้าว บลิงกี้ นายทำได้ยังไงเนี่ย คนแคระตนหนึ่งถามด้วยความทึ่ง บลิงกี้ยิ้มอย่างภาคภูมิใจ ก็แค่ความขยันหมั่นเพียรเท่านั้นแหละ หลังจากนั้นบลิงกี้ก็เริ่มเย็บรองเท้า ขายให้คนแคระคนอื่นๆ และชาวบ้านในละแวกนั้น ฝีมือของเขาพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ รองเท้าของเขาสวยงามและทนทาน จนเป็นที่ต้องการของตลาด ในที่สุด บลิงกี้ก็กลายเป็นช่างทำรองเท้าที่มีชื่อเสียงและร่ำรวย เขามีบ้านหลังใหญ่ มีเสื้อผ้าดีๆ ใส่ และที่สำคัญที่สุด คือเขามีความสุขกับสิ่งที่เขาทำ เรื่องราวของบลิงกี้สอนให้เรารู้ว่า ความขยันหมั่นเพียรและความตั้งใจจริง สามารถนำมาซึ่งความสำเร็จและความสุขที่แท้จริงได้ ไม่ว่าเราจะเริ่มต้นจากจุดไหน หรือมีอุปสรรคมากเพียงใด ถ้าเราไม่ยอมแพ้และพยายามอย่างเต็มที่ เราก็จะสามารถบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ได้ เหมือนกับบลิงกี้ที่จากคนแคระขี้บ่นกลายเป็นช่างทำรองเท้าผู้มีความสุขและประสบความสำเร็จได้ในที่สุด